สวัสดีชาวราศีเมถุนค่ะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าอาจารย์เปิดคลิปมาแล้วถอนหายใจ จริงๆอาจารย์ไม่สบาย <laughs> แกจริงๆคืออาจารย์ไม่สบายแล้ว อาจารย์หายใจลำบากนะ อาจารย์ต้องขอโทษด้วยนะ จริงฉันไม่ได้ถอนหายใจนะ แต่ แต่ฉันสูดหายใจไม่เต็มปอด เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันรักทุกคนไง ฉันอยากมาเปิดไพ่ให้ จะได้เป็นแนวทางนะ อะไรดีก็บอกกัน อะไรไม่ดีก็เตือนกันเนาะ ด้วยความรัก ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคน ช่วงเนี้ยอาจารย์หวัดลงคอว่ะ เรารู้สึกว่าพูดแล้วมัน มันเหนื่อยอ่ะ มันหายใจลำบากนะ อ่ะ เมถุน ว้าย เมถุนกดไลค์กดแชร์เถอะ จริงๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามอัศวิน อัศวิน แปดเหรียญ แสดงว่ามีชื่อเสียง แสดงว่ามีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับ อัศวินขี่ม้าขาว ข่าวดี งานมงคล ความสำเร็จ ข้อเสนอและโอกาส เพศชายเพศหญิงนำมาซึ่งการเจรจา มีข้อเสนอที่ดีที่เป็นประโยชน์ อัศวินขี่ม้าถือไม้เท้า ลูกน้องบริวารสรรเสริญแซ่ซ้อง แม่ทัพ ความกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ การประสบความสำเร็จการได้รับการยอมรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการพิสูจน์ตัวเอง ธุรกิจเจริญเติบโตก้าวหน้าติดลมบน การงานลูกน้องบริวารยอมรับสรรเสริญทุกคนเชื่อใจเชื่อฝีมือ แปดเหรียญ ก้มหน้าก้มตาทำงานค่ะ ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ จะเป็นงานราชการ จะเป็นงานประจำ จะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอะไรก็ได้ ในอาทิตย์นี้เริ่มต้นสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมนะ บอกเลยถามตัวเองเลยว่าสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ใช่ในสิ่งที่เราต้องการหรือยัง ถ้าคำตอบคือใช่แล้ว นี่คือสิ่งที่รักและอยากทำ อย่าเป็นน้ำเต็มแก้วตั้งใจใส่ใจเรียนรู้พัฒนารับผิดชอบในสิ่งที่เรากำลังทำ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ดารานักร้องศิลปิน มีโอกาสมีชื่อเสียง หาหุ้นส่วนหาธุรกิจ หา partner มีตัวช่วยมีโอกาส ทั้งเพศชายเพศหญิงพร้อมหยิบยื่นมือเข้ามา แล้วเมถุนน่ะ เสน่ห์แรง เนื้อหอม ใครๆก็อยากร่วมงาน ตกงานว่างงานสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์ผ่าน เหนื่อยไหมเหนื่อยนะ ไม่ได้ง่ายราบรื่น แต่สำเร็จ โฟกัสกับคำว่าสำเร็จ เพราะฉะนั้นธุรกิจกิจการช่วงนี้พิสูจน์ตัวเองนะ ทำเลยค่ะ ลงมือเลยค่ะ แล้วจะเป็นที่ยอมรับในที่สุด ความรักหนทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน คนมีคู่อยู่ร่วมกันสบายสบาย แต่ต้องระวังอย่างหนึ่ง เนื้อหอม พอเนื้อหอมปุ๊บอะ มันจะมีคนมารุมตอมรุมจีบ มันจะมีแต่คนอยากคุยด้วย ระวังแฟนหึงหรือเข้าใจผิด ส่วนเรื่องของคนโสดตามสบายเลยค่ะคนโสดราศีเมถุนตามสบายได้เลย แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากมายก้มหน้าก้มตาหาเงินค่ะ เข้าใจไหมมีคนเข้ามาอยากคุยกับคุณเยอะแต่คุณบอกไม่เอามาแม่หนูอาหาเงินอ่ะลูกหาเงินค่ะรวยเพราะว่าดวงอ่ะมันมีดีๆเข้ามาเยอะนะเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องโอกาสหรือแม้แต่เรื่องคนความรักอย่างเงี้ยก็คิดเอาว่าตัวเองจะโฟกัสเรื่องอะไรนะไพ่ขึ้นแบบนี้ก็ต้องเอานี่ดิเนื้อหอมใช่ปะเอาพญานาคไป เกี่ยวเงินเกี่ยวทองเกี่ยวทรัพย์นะความหมายไพ่แบบนี้อยากให้ได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์อยากให้คนรักคนเมตตาอยากให้การเงินไม่รั่วไหลมีติดตัวไว้สบายใจส่วนตัวอาจารย์พกใส่กระเป๋าตังค์อุ่นใจไม่เคยอดค่ะสองร้อยสามสิบเก้าบาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางนะคะจะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะหลายๆคนก็สั่งไปเป็นของขวัญวันเกิดให้เพื่อนก็เยอะนะสองสามเก้าส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางค่ะสำหรับการเงินการเงินก็ต้องบอกว่าดีสิทำไมจะไม่ดีอะไพ่โชคลาภมาเต็มๆอะแกบางเรื่องบางอย่างแกอาจจะไม่ต้องอยู่กับที่นะซื้อหวยอะอย่าซื้อใกล้บ้านขี่รถผ่านแถวไหนก็จอดซื้อหรือบางทีมีคนมายัดใส่มือให้ก็ได้เหมือนกันเลขทะเบียนรถก็ได้นะซื้ออะแต่ถ้าจะเอาเลขเด่นจากอาจารย์นะอาจารย์ให้เลขหกแปดแปดหกนะสีฟ้าสีแดงเป็นสีมงคลค่ะแล้วช่วงเนี้ยเหมือนจะมีออเดอร์เข้ารัวๆจุกๆหรือมีงานอะไรใดๆเข้ามาเสนอเพิ่มเติมคุณอาจจะมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางหรือใครกำลังทำอะไรอยู่เตรียมแผนความพร้อมที่จะขยับขยายแตกลายคนทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะขยายร้านขยายกิจการเพิ่มขึ้นเพราะมันมีความรุ่งเรืองธุรกิจได้รับการยอมรับสำหรับคนที่ทำงานประจำอาจารย์ว่าน่าจะมีข้อเสนออื่นๆเข้ามาด้วยทำเพิ่มอาชีพที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดอาชีพที่เกี่ยวกับการเจรจาช่วงนี้เสน่ห์แรงนัดเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารช่วงนี้ถือว่าดีมากสุขภาพไม่ห่วงนะแต่ระวังหน่อยก็แล้วกันต้นคอกับกระดูกสันหลังการนั่งนานๆการก้มการเงยจดจ่อออฟฟิศซินโดรมนะต้องระมัดระวังถ้าจะให้เสริมเสน่ห์แนะนำขอพรรัชกาลที่ห้าพระปิยมหาราชเนี่ยสัญลักษณ์ของการเป็นที่รักแล้วช่วงนี้ก็ถวายน้ำดื่มแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงใครจะดูดวงส่วนตัวอาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะเริ่มต้นหนึ่งคำถามสามสิบเก้าบาททักมาได้เลยมีคิวทุกวันไม่รอคิวนานนะจ๊ะแล้วอย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ